สวัสดีค่ะ วันนี้นิพาออกมากลางทุ่งนะคะ ชมทุ่งกันนะคะ ข้างหน้าที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นรังผึ้งค่ะ รังผึ้งที่เลี้ยงไว้ ทีนี้มาโดนไฟก็จุดไฟป่าเผาไหม้ลาม ผึ้งอยู่ไม่ได้นะคะ หนีไปหมดเลย เหลือทิ้งไว้แต่รังนะคะ เหลือทิ้งไว้แต่รังของผึ้ง เสียดายเหลือเกิน ไฟป่า ลุกลาม ผึ้งกับควันไม่โดนไม่ถูกกันอยู่แล้ว สละรังทิ้งไปเลย เจ้าของพื้นที่ก็ได้มาที่สวนแค่อาทิตย์ละ อาทิตย์ละครั้งเท่านั้นเองนะคะ น่าเสียดายเนาะ ไฟป่ากำลังลุกลาม นะคะ ผลเสียที่ได้ก็คือ นี่แหละค่ะ เขาทิ้งแต่รังไว้ให้เราดู น่าเสียดายจังเลย พื้นที่ยังแห้งแล้งนะคะ พื้นที่ยังแห้งแล้ง เราก็ชมรังผึ้งไปก่อนนะคะ ว่าธรรมชาติของรังผึ้งนั้น น่าเสียดายจริงๆเลย นะคะ เดี๋ยวจะนำมาเสนอต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชม ดูอีกทีนะคะ รังของผึ้ง นี่ค่ะ นี่นะคะ ส่วนใหญ่ ส่วนตัวนี้ก็ นี่นะคะ เราจะดูให้เห็นเลย น่าเสียดายมากเลย เนี่ยตัวผึ้งอ่อนนะคะ ลูกผึ้งอ่อน เมื่อโดนไฟ ลวกลามความร้อน ก็จะหนีไป ตัวอ่อนก็ คงจะ อยู่ในรังนะคะ น่าเสียดายนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชม